อ่านี่ครับเก็บมาบรรยากาศในเบิ้ง บรรยากาศตลาดนัดหลังภูตลาดนัดกลางดง อยู่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเราก็สิพามาเก็บภาพบรรยากาศตลาดนัดหลังภูอีกเทื่อนึงครับ เพิ่นเอิ้นว่าตลาดกลางดง อยู่นี่แหละครับอยู่ทางเข้าบ้านสมสวัสดิ์ นี่ครับทางไปบ้านสมสวัสดิ์ ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดร ถ้าถนนเส้นนั้นก็ถนนเส้นนั้นก็เป็นถนนเส้นระหว่างอำเภอวาริชภูมิสิไปอำเภอวังสามหมอครับ อ่าเดี๋ยวผมพาเขาไปเก็บภาพบรรยากาศทางในตลาดว่าเป็นอย่างไรผู้คนมากันหลาย หรือยัง มื้อนี้นะครับหลังจากที่เราบ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศโดนแล้วนะครับแต่ปีกายนี่ มาเบิ่งปีนี้ว่าผู้คนสิหลายบ่ อ่าเดี๋ยวพากันไปชมตลาดทางในเลยครับ นี่คือบรรยากาศตลาด นัดหลังภูมื้อนี้วันเสาร์ สินค้าก็มีมากมายนี่ครับ ประเภทผลไม้ก็ทั้งนี้ครับ ผลไม้มีหลายอย่าง ลองกองมังคุดบังเงาะ มันไม่ มากยังก็เขาเอิ้นลืมละ จักรวาลลินจีนี่ครับมาได้มุมนี้ครับหมังไม้หลาย อ่าเก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งครับ สินค้ามีมากมาย ประเภททั้งไข่ ผู้คนก็มาหลายครับมื้อนี้วันเสาร์ตลาดนัดหลังภู ทางนี้ประเภทสมปลาปลาสมต้องมาทางนี้เนาะแม่ค้า <laughs> นี่ครับ โอ้บักม่วงเจ้านี่ สุกคักเนาะ นี่ครับ บักม่วงสุกละถุงละยี่สิบบาทได้หลายหน่วยเด้ ทั้งนี้ ผัดไทย ผัดไทยใส่หยังก็
ชัยยา
ผัดไทยชัยยามาแต่ใต้หุ่นบ่
ใช่จ้ะ
โอ้เราคนใต้ได้อำเภอชัยยาหุ่น
แล้วถ้าไปกินถึงชัยยาแล้วมากินที่นี่ได้
โอ้แสดงว่าฝีมือพอสมควร มาแต่
ต้นตำรับค่ะแม่เป็นคนชัยยา
ผัด ผัดไทยมาจากชัยยาครับอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ครับเราคนสุราษฎร์ได้เราคนชัยยาอ้าวโชคโชคหวานหมานครับขายขายดีๆนี่หอยนางรมครับผม
หอยนางรม
อามีฮอตโซลูมรถเด้อมื้อนี้เด้อ
ตามโยก
นี่นี่ครับ
คนสวยค่ะ
นี่ค่ะคนสวยแล้วขายโซลูมรถนี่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  ปีแต่ไปมาแต่ปีกายนี่ครับปีนี้บ่ได้มา อ่ะ
ตามอยู่แล้วจ้า
ครับครับขอบคุณหลายๆนี่ครับมาได้ตลาดนัดหลังภู โซลูมรถ <laughs>
โชว์รูมรถค่ะ
อันนี้เป็นประเภทสินค้าของแห้งปลาหมึก ปลากิโกปลาแห้งมาได้ทางนี้นี่ครับ บรรยากาศตลาดกลางดงครับคึกคักครับ ทั้งพุ่นประเภทปลาต้องหาถ้าพอพุ่นปลา
เอ้มาขาผู้รอบๆอีปลา
หาผู้รอๆพี่แล้วว่าปลาเคลื่อนละปลาบ่
ครับผม
เออ
จากอำเภอสามชัย
อันนี้ปลาสม
ปลาสมกับปลาผสม
อันนี้สมปลา
ครับ
เออคนละอย่างเด้อ
ครับคนละอย่าง
อันนี้ปลาสมอันนี้สมปลา <laughs> ก่อนสิซื้อก็ถามซะก่อนว่า
ถามก่อน
เสียสมปลาหรือเสียปลาสมเนาะนี่มาได้ปลาพี่บาบาบอยู่ละหอน
ครับผม
อ่าโชคให้หมานพ่อค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
นี่แหละถุงก็ได้ก่อนนี่
ถุงละห้าสิบบาทเยอะ
โอ้ได้หลายได้ถุงห้าสิบบาทครับนี่ครับ
ว่าให้เรียบร้อย
มาผู้ใดมาตลาดหลังผู้รับรองว่าบ่ผิดหวังนี่ครับปลาเรามาแต่พูดกันลำปาวเนาะ
มีแต่บ่มีปลาเดียนอยู่นี่
นี่ปลาปลาอย่างก่อนนี่
ปลาสวายครับ
ปลาสวายตัวบักใหญ่
โลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาทตัวนี้ประมาณหกโลบ่
ครับ
นี่ประมาณหกโลตัวนี้อ่ะมาได้มาได้
มาเอามาเอาปลาใหญ่ปลาน้อย
นี่ครับผู้คนก็กำลังลังมาผู้เสียผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้วมาเบิดทางนี้กับตะไคร้ผักประเภทผักร่วมกับ
เครื่องต้มยำ
ได้ ใส่ต้มยำนี่
ต้ม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
บักกูดบะ บักกูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโม
อันนี้สินค้าสามแพ็คร้อย
บ่มีแต่ฟักแฟงแตงโมท่านละบักกูดบักนาวได้เนาะ อ้าวให้ชมบรรยากาศตลาดนัดหลังผู้เฮาครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศดนล่ะ ทางนี้หอยทอด
ครับหอยทอด
หอยทอดทะเลเนาะพ่อค่ะ มาได้ผู้ใดมักกินหอย <laughs> รับรองว่ารสชาติดี
ผู้ชายขายหอย
ผู้ชายขายหอยทั้งนี้ ผู้หญิงขายขนมทั้งนี้ถูกต้องแล้ว นี่ น่องไก่อกไก่ปีกไก่ ต้องมาทั้งนี้ โอ้ขายดีเลยครับ การันตีได้ผู้ขายเบิ่งผู้ขายโดดครับ <laughs> รสชาติแซ่บหรือบ่แซ่บ <laughs> เนาะแม่ค้า อ้าวรับรองว่าแซ่บเบิ่งหุ่นแม่ค้าเลย <laughs> อายส่งให้หมานแม่ค้า นี่ครับทางนี้ก็ขายลูกชิ้น มีแต่ลูกใหญ่ๆก็ได้น้อยๆก็ได้ไม้ละห้าบาทสิบบาทเนาะพ่อค้ามีเบิดนี่ นี่นี่ เพื่อนเป็นตาแซ่บได้น้ำจิ้มเหล้าอายทวนๆอยู่ <laughs> ประเภททั้งเสียงต้องมาทั้งนี้ผู้สาวผู้งามๆที่เพิ่นขาย เอ่อเสียงดวงทั้งนี้เฮ้อเอาตัวใดล่ะแม่ เอาเอามื้ออื่นนี่ก็โชคดีดอกเจ้า อ้าวเป็นจังไดทั้งบ้านตาดก็มาตัวนี้ ได้หยังล่ะว่าตัดยางอยู่นี่บ่ อ้าวหมักไม้ผลไม้มะเงาะบักทุเรียน ส้มโอทุเรียนมาทั้งนี้ เป็นจังไดแม่ค้าหมานบ่มื้อนี้
เรื่อยๆจ้าเรื่อยๆจ้า
เรื่อยๆเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่บ่ เออเราไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งเด้ออ่ะให้โชคให้หมาน <laughs> ขายหยังล่ะคู่มื้อนี่
นี่เด้นี่เด้แมงแข้งเขาหาสิบบาท
นี่ครับแมงแข้งแมงแข้ง
แข้งจิกแข้งจิก
คล้ายๆกับแมงแข้งจิกเนาะ
อ่า
มันสิโตคล้ายๆกับแมงแข้งคอนี่ครับ
จ้านี่ดิไม่แข้งคอ
แมงแข้งคอโอ้มีผลมาอยู่ตัวหนึ่ง
มีผลมาตัวหนึ่งเนี่ยตัวอ่อน
นี่จานเท่าใดก็ห้าสิบ
ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาท
อืมขัวให้แล้วเรียบร้อย
ยัง
บ่ว่ามันขัวแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
<laughs> เอาไปขัวเอาแล้ววะเออเอา หนังเด้อมีหลายเรื่องอยู่หนังเล่าหุ่น
จ้า
เรื่องใดหนังเรื่องใดมา หาเอาให้โชคให้หมานไหมคะ
จ้า
ปลาแห้ง หนังแห้ง อันนี้อะหยังอันนี้หวายติ โอ้หวายหน่อยก็ยังมีอยู่เด้อนี่เด้อ โอ้หวายหน่อยผู้ใดมักแกงหวายหน่อยขมๆลำๆนี่ ใส่เนาะยานาง เอา นี่ครับสินค้ามีมากมายเด้อตลาดนัดหลังภู ตลาดนัด คลองถมหลังภู
ซื้อบักม่วง
ไม่อย่างอันนี้
สายชาร์จ
สายชาร์จเร็วทันใจ
จ้า
ผู้ใดอยากได้เร็วทันใจต้องมาซื้อน้ำเหล้าได้สายชาร์จ
ค่ะชาร์จจวดๆเลยค่ะ
ชาร์จจดๆเพราะปานบังไฟขึ้นหมดเด้อ
ค่ะ
เอาโชคให้มันไหมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งป้าเนี่ยขายอย่างน้อเนี่ยน้อ
ขายหลายอย่างอยู่จ้า
หลายอย่างอาหารเล่ามื้อนี้
หน่อไม้
ประเภทมกประเภทลาบบ่เนี่ย
ลาบ
ลาบ
ซุป
เออ ไรสดโอ้มาแล้วบ่คุณนาย
อยู่บ้านตลอดค่ะ
แม่นบ่ นึกว่าไปเที่ยวทางใด
ไข่ปลาจ้า
<laughs> อ่านี่ครับประเภทของแห้งก็มีเด้อ
หมกไข่ปลา
แจ่วข้าวคั่วผู้ใดข้านตำก็มาซื้อน้ำเหล้า นะครับ เก็บภาพบรรยากาศผู้คนมาตลาดกลางดงหลังภู อยู่ที่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี นี่ครับ เนี่ยอยู่ในกินมีหลายอะไรอย่างมีทั้งยำทั้งเยี่ยมมีเบิดทั้งลาวพี่ มักยำมาได้น้อแม่ ได้หลายยำอยู่ หมักฟักหมักแฟงอ่าข่าตะไคร้ต้องมาทั้งนี้นี่พ่อค้าแล้วนั่งทะเนิงอยู่นี่
ผักหอมหมดแล้วเหรอแค่นี้
เดี๋ยวแค่นี้เนาะอืมเอาไปแกงใส่ปลาใส่ไก่ได้เบิดแซ่บอ้าวโชคมันมันพ่อค้า ทางนี้เก็บภาพบรรยากาศเบื้องทางนี้ ทางนี้เป็นหยัง <laughs> มาเบิ่งทางนี้มันขายหยัง คือหลายอันหลายอย่างแท้พี่
น้ำปั่นค่ะ
แม่ค้าก็หลายคนแท้พี่นแม่ค้าผู้น้อยๆผู้งามๆยิ้มหวานๆนี่อ้าวนี่ครับ นี่ขาย น้ำชาเขียวโกโก้มีเบิดชาไทย
ช่องอะไรคะ
คนล่าฝันชาแนลเด้อนี่ครับ
ค่ะชมล่าฝันชาแนลนะคะอันนี้น้ำปั่นกลางดงค่ะ
นี่ครับน้ำปั่นเพิ่น กลางปั่นกลางดงมาแต่บ้านใดเนาะน้ำปั่นกลางดงนี่เนาะ
แต่วลิตค่ะ
มาแต่วาริศ
ค่ะ
วาริชภูมิถิ่นภูไทย <laughs> เอา เอาอีละเอาน้ำปั่น นี่ครับ เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่เอาให้โชคให้หมานครับ ครับโชคหมานโชคหมาน เอาต้องพุ่นปลาประเภทปลาต้องมาทางนี้
ปลาทอดจ้า
ปลาทอดสุกเรียบร้อยแม่นบ่
เรียบร้อยจ้า
โอ้ยสี่สิบบาท กินลงไปสามคนสี่คนก็อิ่ม เอาเอาให้โชคให้หมาน <laughs> นี่ครับ ทางนี้ย่ำทางนี้เนาะย่ำ
ที่ว่าไปปอกมาสั่ง
สแกนจ่ายก็ได้เด้อคันบ่มีเงินสด
คะซื้อไหม
นี่ครับ
ชิมไหมคะ
โอ้เรามีให้ซิมผมได้แม่นบ่
มันถึงจะถ่ายชัดค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะฟ้าวนะเนาะ โอ้นี่ครับยำเราเป็นตาแซ่บได้ผมมีปลาหมึกก็มีนี่
ยำวุ้นเส้นยำมาม่า
ยำวุ้นเส้น นี่น้ำจิ้มเรากันเป็นตาแซ่บเลยครับ เอาให้ช่วงมันยำยำ ยำมามาม่าก็ได้ยำบะหมี่ก็ได้เนาะ อ้าวโชคโชคมันมันนะครับ
มาซื้อนะคะ
<laughs> ครับครับโอ้ทางป้าเนี่ยขายอาหารการกินหลายคือเก่าเนาะเจ้าเนาะ มีเบิดไก่ใต้น้ำเทิงน้ำมีเบิด
เออแกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กใส่บักหอย
ใส่อันขาหมู
ขาหมู อันนี้
แกงกะทิ
อันนี้อันนี้ลาบไก่
ลาบเป็ดลาบเป็ดลาบไก่แกงหวาย
ลาบเป็ด อันนี้ลาบไก่
สมผักเสียนแกงหมู
อันนี้ไม่ยังนี่เหลืองๆนี่
แกงกะทิหมู
โอ้แกงกะทิหมู
เออ
ถุงอะไรล่ะนี่
เก้าบาทจ้ะ
อืมกินข้าวเจ้าแล้วเนาะ
แมน
กะทิหมูติ
จ้า
เอาข้าวทาแล้วแกงกะทิหมู
แกงพะแนงหมู
พะแนงหมูพะแนงหมูนะบ่
จ้า
โอ้เราว่าแกงกะทิหมู กับแกงพะแนงหมูนั่นละ
จ้า
อ่ะเอานี่หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้สิบบาท
สิบบาทสิบบาทหมกหน่อไม้
เตรียม
ครับ เอาโชคให้มัน
มาถามหลายแล้ว
นี่ครับ เจคนงามเป็นจังใดมื้อนี้ขายดีคือเก่า
ขายดีคือเก่าจ้า
นั่นขายดีคือเก่าบ่ได้ให้ได้ด่าไผเด้อแล้วว่า <laughs> เอาโชคโชคมันหมานนี่ครับเนื้อเรามีแต่เนื้อใหม่ๆสดๆเด้อ นี่ค่ะเอ็ดมาใหม่ๆมื้อนี้ล่ะ
จ้า
อ้าว ทั้งพี่กับต้นฮ้อนแล้วมีแบบบาบล่ะ <laughs>
เอาฝนตก
มุ่งบ่
จ้ามุ่ง
โอ้ผืนละร้อยเองเนี่ยแหละครับบ่แพงเนี่ยแหละนี่ๆ
พื้นละร้อยดัง
พอซื้อเออนอนสี่คนก็ได้
ดังใหญ่ๆลดราคาวางตลาดร้อยเดียว
มาตลาดร้อยเดียว กับพอซื้อไรดีแหละครับดังละร้อย ปกติเขาขายร้อยเศร้าร้อยสามสิบเนาะ นี่ครับมาได้ครับอยู่ตลาดกลางดงอยู่มุมนี่ละ ทางนี้ขนมซูชิแล้วทบสิเบิดเหรอใกล้สิเก็บของแล้วแล้วก็ได้ <laughs> แม่นอยู่บ่ <laughs> นี่เราใกล้สิเบิดแล้วได้นี่ นี่ขายดีแล้ว เอาเอาโชคโชคมันมัน
ยาที่บ้าน
เบิ่งบังฮุงเจ้าขึ้นหน่วยเป็นตาแซ่บเนี่ยเฮ้ย
มะม่วงเขียว
บังม่วงหรือบังฮุง
มะม่วง
บังม่วง <laughs> อ๋อหยอกเรา บังม่วงเด้อครับนี่บ่แม่นบังฮุงเด้นี่ อย่าสิเข้าใจว่าบังฮุงเด้บ่แม่นเด้ หน่วยบักใหญ่ ทั้งแม่ค้าเรามาบังม่วงหยังเกาะ
มะม่วงเขียวใหญ่
เขียวใหญ่ครับนี่ครับบ่แม่นเขียวน้อยเด้
ได้รับ
สมชื่อ
ใบห้าสิบมาเลย
สมชื่ออยู่ดอกบังม่วงเขียวใหญ่ เอาและบ่ท่านเจ้า
เอาแล้วจ้า เอาแล้ว
เอาแล้วพ่นพ่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นเหมาหลายแล้วพ่นเอาได้พูดเราเต็มมือแล้วสิเมื่อแล้วบาดนี้
ช่องอะไรเนี่ย
ฮะ
ช่องอะไร
คนล่าฝันชาแนลเด้อแม่เด้อ
อ๋อ
ค่อยเข้าไปดูเด้อจะเห็นเจ้าเด้อ เดี๋ยวชมสินค้าต่อ ชมสินค้าต่อไปจังได ฝนโอ้บ่ย่านฝนแล้วเนาะ เพิ่นได้หลังคาคักล่ะ พุ่นน่ะหลังคาเพิ่นคักได้ครับพุ่น มีผายางตกลงมาแห้งมาได้กับบ่ย่านฝนบาดนี้ <laughs> ย่านต่อแต่ว่าลมจะมาฝนน่ะมาได้ <laughs> แต่ว่าจะมาล่ะดีที่สุดเนาะคันมาลูกค้าก็บ่อยู่ อ่าเอาโชคๆมันๆ ฟาดบักทุเรียนร้อยยี่สิบห้าบาทหมอนทองเนาะ หมอนทองอร่อยอร่อยนี่ครับ บักแตงโมกับหน่วยบักใหญ่พุ่นห้าสิบบาท แตงโมคนปลูกเองซ้ำนี่ อืมครับหน่วยใหญ่ๆเลยครับเนี่ยพุ่นนะ โอ้ยบักลองกองและแกงเงาะแงะมีเบิดเอาให้โชคให้มานครับ โอ้ยสาวสาวน้อยขายหยังนี่ ขายอะไรนี่ เค้กเหรอ อืม อ่ะเรียนอยู่เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วปหนึ่งค่ะโอ้ยน่ารักนี่ครับเพิ่นมาขายขนมน้ำแม่เพิ่นนี่ครับ มาแต่บ้านใดก็เฮ้อ วาริดเนาะอ๋อลงคลองถมวาริดคือคือกะคู่มือคือเทือคู่นัดละเนาะ ทุกวันอาทิตย์โอ้ นี่ครับเพิ่นก็มาแต่วาริดพุ่นละ ตลาดคลองถมวาริดกับวันอาทิตย์เพิ่นกับ แม่เพิ่นลง ขนมดิมีหลายๆอย่างโดนัทโดนัท ดิเรามีบาบา ฮะ คนบ้านแถวนี้ล่ะตอนตัดพวงนี่ล่ะ <laughs> บ่เห็นจังได ก็อยู่ อยู่ใกล้ตั้งแต่ก็ไปวาริดแต่ว่าบ่ก็ได้ไปโดนแล้วล่ะ อันนี้ก็เพิ่งมาแล้วปีนี้ มาแต่ปีกาย อะโวคาโดนี่ปั่นนมสด แซ่บแซ่บเนาะ นี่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 เพิ่นใส่โจกไว้แล้วนี่โจกบางใหญ่ครับนี่ มาได้มาได้นี่อยู่นี่ ตลาดหลังภู อิหยังอันนี้น้ำลำไยบ่ นี่ครับ หมุนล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 ุยนี่นี่นี่น้ำลำไยสดเราเป็นตาแซ่บอยู่นะครับน้ำผึ้งมะนาวก็มี อ่าครับให้โชคให้มานครับอยู่ตลาดหลังภูห้องถมหลังภูนี่ครับ ทางเขาบรรทมสวัสดิ์นี่มาได้ครับ อ่าทางนี้เป็นยังไง <laughs> นั่ง นั่งรับแล้วลูกค้านานมาหลายสิรับปลาละ อ่าเดี๋ยวก็มาดอกเดี๋ยวก็ได้ดอก โชคมันมาน ปาดข้าวขาหมูแล้วคือหอมแท้วะ
ช่องไหนครับผม
คนล่าฝันชาแนลเด้อนี่นี่ครับคนล่าฝัน
ฮะ ล่าฝัน
ชาแนล นี่ครับอาหารเราโอ้ยหอมมีนินเลยไหมย่างกลับมา
ล่าฝันชาแนล ครับ
ฮะ ครับกดค้นหาเลยเน้นแบนขยาย
มีไก่มีหมูครับ มีตับมีน่องมีพุง
อ่ะ นี่ครับ เป็นตาแซ่บของเราได้อครับเด้อนี่
ครับหมูเนื้อหนังครับ
ถุงละร้อยถุงละร้อย
มีร้อยมีห้าสิบนี่ครับ
ห้าสิบมีอ้าวโชคโชคมันหมานพ่อค่ะ ครับ
อิหยังก่อน
ให้โชคโชคมันหมาน
ครับผม
นี่โอ้ชื่อช่องบ่คนล่าฝันชาแนล
ไอช่องยังก่อน คนล่าฝันโอ
เออ้เนี่ยครับ F เค เอฟ ซี เป็นเป็น เค เอฟ ซี ผมแล้ว
ครับ
<laughs> นี่ครับอ่าขอติดตามเบิ่งเจ้าของ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สิเห็นดอก
มาวันเสาร์กับวันอังคารด้วยครับ
วันเสาร์กับวันอังคารผมมา วันพฤหัสบ่ได้มาเนาะ
บอครับ
มันมันมันอ่านั่นเนาะไปทางอื่นเนาะไปพฤหัสไปลงทางอื่น อ่ะนี่ครับ
มาหลุดเด้อมา
นี่จะส่งไอ้
สามขาลอยมี
ครับครับอ่าโชคให้มานครับ โชคมานโชคมานโชคมาน ทางนี้อะไรของหวานของหวาน <laughs> หลายอย่างได้ของหวานแล้วก็ได้นี่ สาวนี่เราซื้อยืนถ่าอยู่ <laughs> เออซื้อหยังล่ะเจ้านะได้หยังล่ะโอ้ได้ เป็นตาแซ่บได้พุ่นชามะนาวนมสด ชาเย็นชานมไต้หวัน <laughs> อันนี้บ่มีซื้อ <laughs> มีอยู่แล้ว
มีอยู่จ้า
<laughs> เราลงไว้ใต้ <laughs> มันเบิดล่ะโอ้เราขายดีอยู่เด้ เป็นตาแซ่บเด้นี่มีในถั่วพร้อมนี่ โจกเขาได้กันเลย
โจกละยี่สิบจ้า
โอ้ไหนละยี่สิบขายบ่แพงเด้ครับพอซื้อให้เราอ้าวนี่ครับ โชคๆกันหมาน นี่ครับหาเก็บภาพบรรยากาศทั้งนี้ปลาเด้อประเภทปลา เออ ปลาสมทั้งนี้สมปลา <laughs> น้องแม่ค้า เอาสิเอาปลาอันใด ฮะ มาได้ตลาดหลังภู เป็นไงขายดีบ่มื้อนี้พ่อค้า
เดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมาหยังเหมากะลำนี่บ่ โอ้ เหมาเบิดนี่เสียไปจังได๋ล่ะบ่ได้บ้านคนมากินซอยบ่ <laughs> เนาะลุง
ครับ
ไก่เราสดๆใหม่ๆสดๆ
ครับ
ถุงละห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบ หกสิบห้าพุ่น
ครับขอบคุณครับ
มักอันใดเนาะ
อ่าเรียกเอาครับไก่สดที่พี่นะครับเด้อ
เรามา นี่นี่ ไก่สด ซี พี อย่างดี มาทางนี้ ขนมเราขนมเค้กบาดมีแต่สิ่งงามๆเนาะบ่ค่ะ นี่ เป็นแต่แซ่บของเราเด้อบ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศดนล่ะแต่ปีกายนี่ หนึ่งชิ้นยี่สิบสามชิ้นห้าสิบ นี่ครับ เป็นแต่แซ่บไปเลยผมตรงนี้ผม แต่ร้านขนมเราอ้าว ตกโศกกันหมานได้อบ่ค่ะเอ้ย ไปอะไรใครขายดีบ่มื้อนี่
เรื่อยๆเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ของผมก็เหลืออยู่หน่วยหนึ่ง <laughs> เอาน้ำเจ้า เอาน้ำเจ้าแต่พุ่นละ
มันเน่ามาละ
บ่เน่าได้ล่ะ มันก็กินสลับกันแน่เนาะทั้งเนื้อทั้งไข่กินแนวอื่นแน่แล้วน้ำไม้น้ำมีแน่แล้วเนาะกินแต่ไข่ก็บ่ไหวแล้วเว้ย อ้าวทางนี้เพื่อพี่แบบบาบอยู่ขายขนมยังเนาะทางนี้เนาะมีแต่แซ่บแต่เนาะนี่ <laughs> มินิพิซซ่า <laughs> เป็นจังไดขึ้นนั่งขาขึ้นห่างสบายเถอะล่ะ นี่ พิซซ่าได้ทั้งนี้พิซซ่าเป็นตาแซ่บอยู่ชิ้นเท่าใดล่ะครับนี่ อืมสิบบาทสิบบาทครับถูกๆครับพิซซ่ามินิ สมกับพิซซ่ามินิอีหลีเนาะ นี่ครับรุ่นเล็กราคาย่อมเยาครับอ่ะนี่ครับ มาได้อยู่ตลาด หลังภู ตลาดกลางดง อ๋อ ทั้งนี้กับขนมคือกัน ขนมไข่หงส์บ่ <laughs> ใส่ใส่หมูหยองข้าวเมาทอดกะมีแต่ว่าเพิ่นสิแม่นเบิดแล้วเนาะแม่ค่ะ กล้วยทอดบาดนี้มันทอดพุ่นแผนกผลิตอยู่พุ่นแผนกขายอยู่ทั้งพี่ <laughs> พุ่นแผนกผลิตเพิ่นกำลังกันนะอยู่พุ่น โอ้นี่เด้ยังอยู่ข้าวเมาทอดอู้ ข้าวเมาอีหลีนี่บ่ โอ้ นี่ครับข้าวเมาทอดเด้อผู้ใดบ่เคยกินก็มาเบิ่งได้มาได้นี่ตลาดกลางดงหลังภูนี่ สิได้เห็นเลยข้าวเมาทอดนี่เป็นรสชาติเป็นตาแซ่บอยู่ดอกนี่ เบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่ดอกนี่นี่ครับ อ้าวโชคๆมันๆครับ อืม ทั้งนี้แม่ค้าลักหนีแล้ว <laughs> ป๊าดบักฟักหรือบักแตงโมอันนี้ หน่วยใหญ่แท้ ตัวเท่าเลอละมื้อนี่ใกล้นี่ อ่าฮะเอาโศกทั้งคุณซะกันเออ เอาโศกซะก่อนเอาเงินล้านกัน กบใหญ่ เบิ่งกบใหญ่กัน นี่ครับกบใหญ่ ใหญ่อีหลี ปาดขนม ขายทวนๆอยู่ บ่แม่นบ่แม่นเอ่อสลิงฉีดยานะครับเด้อสลิงขนมเนาะแม่ค้า นี่ครับ
บาทครับผม
แม่หยังแน่ล่ะของเจ้า
นี่ละมีเพียงมี
<laughs>
ผักกาดหินก็มีได้นี่
บักพร้าวเฮิมก็มีเด้อเอาไปบายเขา
กินกับลาบ ผักกาดหินก็มีนี่ผักกาดหินสิบบาท
สิบบาทบ่
สิบบาท
อ่ามามามาซื้อนี่
ขิงแข้งก็มีขิงแข้งก็สิบบาท
บักฮุงแล้วก็มีบักนาวก็มี
โงก็สิบบาทบักนาวสิบบาทกระสอบละสิบ
บัก บักเพชรก็มีบักเพชรก็มีหน่อไม้ของปลาแล้วก็มีหน่อไม้
สิบบาทสิบบาท ครับผม
นี่บ่มีแต่ฤาษีของปลานั่น <laughs> ผักกาด
สิบบาท ก้อยนี่อุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่าช่วงนี้มันลาแล้วมันก็เลยเริ่มหมด
อันนี้อันนี้ขิงแข้งบ่ขิง
ขิงแข้งขิงแข้ง
ขิงแข้งกินกับแกงหน่อไม้
ครับผมสิบบาท
อ่าเอา อันนี้บักพริกสุกกินกับข้าวก็ได้คือกันกับบักม่วงสุกนี่ละ
เสียมฟรีครับผมเสียมฟรีเนี่ย
<laughs> ซิมฟรี
อันนี้เสียมฟรี
ต่างหากเสียไปบายเขาก็ได้เนาะพ่อค่ะ แต่บักม่วงสุกก็ยังบายเขาไอ้เนาะ บักขามสุกก็บายเขาเป็นบ่ บักพริกสุกก็ไปลองบายเบิ่งดู
ได้ยังแดง
ได้ยังแน่บัดนี้ ก็ได้แต่กระเป๋าผ้าอยู่นี่แหละ <laughs> เป็นยังไง อันนี้ก็ขิงแข้งบ่
แข้ง
อืม
สิบบาท
นี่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 
ขายนอนไหนเบิดอะไรยังเบิดหลาย
ของปลาก็ได้อยู่หน่อไม้
ไม่
เออ
เก้าบาท
มาหาบ่ได้หน่อไม้ค่านี่หน่อไม้ส้มก็มีมาแต่ปลาคือกัน นี่ขวดเท่าใดเลยขวดละสิบ เจ้าอืม เอามาได้ครับตลาดหลังพูตลาดกลางดง
นอนไหน
สินค้ามีมากมาย
ยังบ่หลายนอนไรนี่
อืม หน่อไรก็ได้ เอามาใหม่ๆ
นออะไร
อืมหน่อไม้ไรเลยครับนี่แกงแซ่บได้มาสดๆนี่
แกงเสียบน้อยแล้ว
อืม เอา ไป
อย่าไปฝานนออะไรทุบเปะทุบเปะแกงมาเสียบ
แม่นอยู่ อันคันสกจักเป็นตอนเนาะตอนใหญ่ๆก็ได้ เอาช่วงนี้มาเดี๋ยวจังนั้นก็ได้ขายดอก บรรยากาศกะ อึมครึมอึมครึมจังหน่อยแต่ว่าบ่ตกดอก <laughs>
มาทางเมืองม่วงไปได้พี่
หันมาทางบักม่วงพี่แน่แล้วว่า
เออ
เป็นจังไดบักม่วงเจ้าขายโลเท่าใด
โลละสิบบาท
โลละสิบบาทบักม่วงหั่นหยังนี่แม่
มหาชนก
มหาชนกเด้อ สุกแก้มแดงเป็นตาแซ่บแต่พี่บักม่วงลาว
แก้มแดง
โอ้ยหอม หวนชวนดื่ม <laughs> หอมขนาดโอ้พุ่นพนักงาน พนักงานลำเลียงเสบียงแม่นบ่พนักงานขนส่ง <laughs> ทั้งนี้แผนกขายทั้งนั้นแผนก ขนส่ง
จ้า
อ่าอ่าให้โชคให้มัน อามางี้กันมานี่ บักแตงบักแตง
จ้าแตงจ้า
แตงไทยแตงลาวแตงจริงแตงกัวอันนี้
จ้า
ทางพี่แตงไทย
แตงไทยแตงโมจ้า
แตงไทยแตงโม
ประเภทแตงจ้า
ประเภทแตง
เข้าไปนี่โอ้
มารีวิวแล้วเนี่ยแล้วปะ เออบักโม่ก็ซื้อไปมันได้กินเบิดอยู่ <laughs> สักกะเบิดเปียงหนึ่ง <laughs> เออผู้บ่าวบ้านเลาะนี่ละ
ห่วยมันผู้บามันผู้บาบ้านใด เอาบีบเบิ้งดิ
แต่หอมหอมบักแตงไทยเรา
บีบเบิ้ง
ของเมื่อเบิดผลละจังสิเสื่อมเราอีก เพราะว่าคอยต้อง ตุนไปกินตลอดบักโม่
ช่องใดละง่ายนี่มาได้เข้าไปเบิ่งนี่
คนล่าฝันชาแนลเด้อ
ฮะ
คนล่าฝัน
คนล่าฝันชาแนล
เออ เอาโชคมันมัน ขนาดเราสิอุ่นนุ่นน้ำอ่านี่ครับเก็บมาบรรยากาศในเบิ้ง บรรยากาศตลาดนัดหลังภูตลาดนัดกลางดง อยู่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง มื้อนี้วันเสาร์ผู้คนก็มากันหลายครับ เอาสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ้งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป